สวัสดีค่ะ ฉันมาหาคุณเติ้ล คุณเติ้ลอยู่ไหมคะ
คุณเป็นใครเหรอคะ
คือว่าฉัน
กิ๊ก ทำไมคุณถึงมาที่นี่ได้เนี่ย
มีอะไรก็เข้าไปคุยที่ห้องทำงาน ถ้าคุยตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวพนักงานมาเห็นมันจะดูไม่ดี
อืม มีอะไรเหรอกิ๊ก ทำไมคุณถึงมาหาผมที่นี่ล่ะ
คุณเติ้ลคะ ที่ฉันมาวันนี้ พอดีว่าสามีฉันป่วยหนัก แถมตอนนี้ฉันก็ท้องใกล้คลอดแล้ว ฉันจำเป็นต้องใช้เงิน เงินเดือนที่คุณเติ้ลค้างจ่ายมาสามเดือน ฉันขอวันนี้ได้ไหมคะ
คือมันเป็นแบบนี้นะกิ๊ก ผมก็บอกสามีคุณไปแล้วว่า ตอนนี้บริษัทของเรากำลังเจอวิกฤตหลายอย่าง แถมตอนนี้บริษัทที่เขาจ้างเราเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินส่วนนี้มาให้สักที คุณช่วยรออีกสักเดือนได้ไหม เงินน่ะมันได้แน่นอน แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าโครงการโอนเงินส่วนนี้มาให้แล้ว ผมจะรีบเคลียร์ตรงนี้ให้เลย ผมสัญญาว่าจะไม่ให้ขาดสักบาทสักสตางค์แน่นอน
คุณเติ้ลคะ เรื่องนั้นฉันพอทราบค่ะ แต่ว่าตอนนี้สามีของฉันกำลังป่วย เงินค่ารักษาก็ไม่มี แถมเดือนหน้าฉันก็ต้องคลอดแล้ว ยังไงคุณเติ้ลช่วยฉันหน่อยนะคะ ฉันไหว้ละค่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ
งั้นเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้คุณก่อนหมื่นหนึ่งไปใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือตามมาเนี่ยผมจะรีบโอนไปให้
หมื่นหนึ่งเหรอคะ ค่าผ่าตัดสามีก็สามหมื่นแล้วค่ะ หมื่นหนึ่งคงไม่พอ
งั้นเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา คุณผมขอคุยด้วยหน่อย
ค่ะ
คุณ ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณหน่อยอะได้ไหม
เรื่องอะไรเหรอคุณ
ถ้าผมจะเอารถของเราไปขาย คุณจะว่าอะไรไหม
อะไรนะ คุณจะขายรถเหรอ คุณจะขายทำไม
คือผมค้างค่าจ้างพนักงานมาสามเดือนแล้ว แล้วคนที่มาหาเราวันนี้คือคุณกิ๊ก ภรรยาของพนักงานเราที่ชื่อว่าเฟิร์ส ตอนนี้สามีเขาป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วอีกอย่างเดือนหน้าคุณกิ๊กเขาก็จะคลอดแล้วด้วย เลยว่า
ฮะ ค้างค่าจ้างพนักงาน ไม่ต้องขาย คุณจะขายทำไม
แต่ถ้าผมไม่ขายแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนให้เขาล่ะ คุณอย่าทำให้ผมรู้สึกผิดสิ
อ่านี่ นี่เป็นเงินเก็บของฉัน ถึงฉันจะไม่ได้ทำงานประจำ เป็นแม่บ้าน ตลอดระยะเวลาห้าปี เงินที่คุณให้ฉัน ฉันไม่เคยใช้มันเลยนะ ในนี้มีเงินเก็บอยู่ประมาณห้าแสน คุณเอาไปจ่ายให้เขาก่อนนะ
แต่ว่าเงินนี่
เติ้ล คุณฟังฉันนะ ถึงเราจะลำบากมากแค่ไหน เราก็ไม่ควรดึงลูกน้องมาลำบากด้วย คนเป็นหัวหน้าคน ทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ แต่อย่าทิ้งลูกน้องเลยนะ เพราะถ้าเราทิ้งเขา แล้วเขาจะไปพึ่งใครล่ะ อีกอย่าง เงินเดือนพวกนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของเขา เขาทำงานกับพี่มาเป็นปี ส่งเงินให้พ่อให้แม่ใช้ ให้ที่บ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะงั้นเราอย่าทำลายความหวังของเขาเลยนะ ดื่มน้ำจากบ่อ อย่าลืมคนขุดบ่อเลย อีกอย่างนะ สามีของเขาก็ทำงานกับพี่มาทั้งปี เพราะงั้นอย่าให้หยาดเหงื่อแรงกายของเขาที่เสียไป กลายเป็นคราบน้ำตาเลยนะ พี่รีบเอาเงินในนี้ไปเคลียร์ให้เขาเถอะ
ขอบคุณนะครับแฟม